ท่านผู้ชมผมนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลใน โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เที่ยวมาชม ผาเดียวดายนะครับ นี่ครับชื่อว่าผาเดียวดาย ที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ว่าผาเดียวดายแห่งนี้มันจะมีความสวยงามของธรรมชาติ มากแค่ไหนนะครับ มีเสียงของสิงสาราลาสัตว์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือผาเดียวดายนะครับ ผมมาเที่ยวในวันนี้ครับ เป็นวันหยุดยาวแล้วเลยมีโอกาสได้มาครับ ผาเดียวดายอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ดูครับบรรยากาศตรงนี้เป็นผาเดียวดายจริง ๆ ครับ คือ ไม่ค่อยมีใครมาครับ เพราะว่ามันอยู่สูงมากนะครับ ดูยังมีเหมือนหมอกๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เหมือนไอหมอกพัดผ่านมาเย็นเจี๊ยบแล้วก็บรรยากาศก็เริ่มมืดๆครึ้มๆมาเหมือน กับว่าฝนคล้ายๆ ฝนจะตกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าผาเดียวดายครับเพราะมันเดียวดายไงท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นบริเวณหน้าผาที่ว่ามันชื่อว่าผาเดียวดายนี่นะครับ แบบ สูงมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับดูครับ โดยทั่วๆไปบริเวณที่ เราจะได้ดูผาเดียวดายกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่มากเท่าไหร่นะครับประปรายครับ ผมชอบที่นี่มากครับเย็นสบายลมพัดเย็นสบาย พัดเย็นสบายเลยตรงโน้นนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากครับท่านผู้ชม นี่คือผาเดียวดายนะครับ ผาเดียวดายที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ